Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่หลายคนคุ้นชื่อกันดี และถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำให้ Oppo ได้รับความนิยมในกลุ่มมือถือราคาคุ้มค่า นั่นก็คือ Oppo A5 สมาร์ทโฟนที่แม้จะออกมาได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอเพราะเป็นมือถือที่ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ที่ต้องการความครบเครื่องในราคาที่ไม่สูงเกินไป เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Oppo A5 มาพร้อมการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ดูดี ฝาหลังมีความเงางามและจับถนัดมือ หน้าจอมีขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับการดูหนัง ฟังเพลงหรือเล่นเกมเบาๆได้อย่างสบายตา แม้จะไม่ได้เป็นจอระดับเรือธงแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านกล้อง Oppo A5 ถือว่าทำได้ดีเมื่อเทียบกับมือถือในระดับราคาเดียวกัน มีกล้องหลังคู่ที่ช่วยเก็บรายละเอียดภาพได้ชัดเจน โหมด AI จะช่วยปรับสีและแสงให้ภาพออกมาสวยโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ภาพที่น่าพอใจ ส่วนกล้องหน้าก็เหมาะกับการเซลฟี่และวิดีโอคอลที่คมชัด ซึ่งเป็นสิ่งที่ Oppo ทำได้ดีมาโดยตลอด เรื่องประสิทธิภาพ Oppo A5 ใช้ชิปเซ็ตที่รองรับการใช้งานทั่วไปได้อย่างราบรื่น ทั้งการเล่นโซเชียล การดูวิดีโอ หรือการทำงานเอกสาร แม้จะไม่ใช่มือถือที่เน้นการเล่นเกมกราฟิกหนักๆ แต่ก็ยังรองรับเกมที่ไม่กินสเปคมากได้อย่างสบายแรมและหน่วยความจำภายในให้มาพอเหมาะ และยังสามารถเพิ่ม microSD card ได้ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บ อีกหนึ่งจุดเด่นคือแบตเตอรี่ที่ใหญ่และอึด สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือที่ใช้งานได้ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์ยาวๆ หรือเล่นโซเชียลทั้งวันก็ยังเอาอยู่ ซอฟต์แวร์ของ Oppo A5 มาพร้อมกับ ColorOS ที่เป็นเอกลักษณ์ใช้งานง่าย มีฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวก และอัปเดตอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ที่ดีและไม่ซับซ้อนจนเกินไป โดยรวมแล้ว Oppo A5 เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่ามากในกลุ่มราคาประหยัด เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังหามือถือเครื่องใหม่ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นสายดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลหรือถ่ายรูปเล็กๆ น้อยๆ Oppo A5 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน